สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NU Tutor รายการที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษมาสู่คุณผู้ฟังทุกๆสัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของ tense ที่เราใช้พูดถึงสิ่งที่น่าจะทำเสร็จแล้วณเวลาหนึ่งในอนาคต หรือที่เราคุ้นเคยกันว่าเป็น Future Perfect Simple นั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาของบทนี้นะคะ วันนี้เราได้มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ถ้าใครสนใจจะเข้าไปศึกษาต่อ ก็ดูได้ที่เว็บไซต์ของ British Council นะคะ หนังสือ English Grammar in Use นะคะ แล้วก็หนังสือ Focus on Grammar เข้าไปดู tense นี้กันได้ค่ะ อย่างที่เราคุยกันนะคะ อันแรกเนี่ยเราจะพูดถึงรูปฟอร์มของหน้าตาของ Future Perfect กันก่อนนะคะ อย่างที่เราเห็นว่ามี Future Perfect แสดงว่ามันมี สอง ส่วนเลย คือ tense เป็น future aspect เป็น perfect เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีทั้งความเป็น future กับความเป็น perfect ความเป็น future ก็คือต้องมี will นะคะ แล้วก็ความเป็น perfect ก็จะต้องมี have บวกด้วย verb ช่องที่ สาม นะคะ ซึ่งจะเป็น main verb ว่าเราทำอะไร แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือประธานบวกด้วย will บวกด้วย have ตัวนี้จะง่ายค่ะ have ไม่มีการผันใดๆเลย เพราะมันอยู่หลัง will ต้องอยู่ในรูปของ infinitive เท่านั้นนะคะ will have verb สาม นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรนะคะ เช่นเราอยากจะพูดว่าเดือนหน้าเนี่ย เราก็จะทำงานที่นี่มาครบ สี่ ปีแล้วนะคะ เราก็จะสามารถใช้อยู่ในรูปของ future perfect ได้ว่า next month I will have worked for this company for four years นะคะ จะเห็นได้ว่าเราใช้ will have worked เห็นไหมคะ คือทำงานมาจนครบ สี่ ปีแล้ว เราจะพูดถึงจุดหนึ่งในอนาคตก็คือเดือนหน้าเนี่ย ถึงจุดนั้นเนี่ยเราน่าจะทำงานมาจนครบ สี่ ปีแล้วนะคะ อันที่ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะพูดถึงว่าอ่ะเดือนหน้าเนี่ยเราน่าจะอ่านหนังสือที่มีเนี่ยหมดแล้วนะคะ เราก็ใช้ได้ว่าเป็น she will have read all the books by next month นะคะ นั้นจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ she will have read นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น she แต่ว่า will มี will แล้ว เพราะฉะนั้นก็ have นะคะ will have read all the books เลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าจะอ่านหมดเมื่อไหร่ by next month เดือนหน้าเนี่ยน่าจะอ่านหนังสือได้หมด เพราะฉะนั้นรูปฟอร์มก็คือประธาน will have แล้วก็ verb สาม นะคะ จะเป็น will have worked will have read ก็ได้นะคะ อย่าลืมว่า verb สาม นั้นมีทั้งสองรูปแบบนะคะ คือรูปแบบที่เติม ed แล้วก็รูปแบบที่เป็น regular verb ก็คือเปลี่ยนรูปไปเลย เพราะฉะนั้นต้องจำนิดนึง ทีนี้ถามว่านอกจากทำเป็นประโยคคำอ่ะเป็นประโยคบอกเล่าแล้วเราทำเป็นประโยคแบบอื่นได้ไหม ได้ค่ะ เราทำเป็นประโยคปฏิเสธก็ได้ ในกรณีที่เราจะบอกว่าถึงณจุดหนึ่งในเวลาในอนาคตนั้นน่ะมันไม่น่าจะทำเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบก็คือเป็น subject บวกด้วย will แล้วก็ have บวก verb สาม จริง แต่เราจะต้องใช้เป็นปฏิเสธ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นปฏิเสธและมีคำว่า not not นั้นจะวางไว้อยู่ติด verb ตัวแรกเสมอนะคะ ถ้าในชุดมี verb สาม ตัว not ก็จะไปวางไว้ที่ verb ตัวแรก เพราะฉะนั้นตัวนี้ของเรามี will have แล้วก็ verb ช่อง สาม ใช่ไหมคะ not ก็จะไปวางไว้ที่ will นะคะ อยู่ในรูปของ will not หรือว่า won't ก็ได้นะคะ อ่ะเราจะใช้ตัวเต็มๆเลยว่าเป็น will not have ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น won't have แล้วตามด้วย verb ช่อง สาม ก็ได้ ยกตัวอย่างประโยคเช่นแบบไหนนะคะ เช่นเราจะบอกว่าพรุ่งนี้บ่ายเธอก็ยังทำรายงานไม่เสร็จหรอกนะคะ เราคาดเดาว่าหล่อนเนี่ยน่าจะทำรายงานยังไม่เสร็จนะ เรามี she มาให้ เรามี not finish มาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะคาดเดาว่าน่าจะเกิดขึ้นในอนาคต เราก็ต้องเป็น will แล้วก็ have verb สาม นะคะ she will not หรือ she won't have finished her report by tomorrow afternoon นะคะ จะเห็นว่าตัวนี้เราเอา not วางเลยนะคะ She will not have finished her report by tomorrow afternoon ใช้ won't ก็ได้นะคะ She won't have finished ก็ได้ ในภาษาพูดเรานิยมพูดว่า won't ในภาษาเขียนเรานิยมเขียนว่า will not นะคะ ถ้าเขียนเป็น academic เราจะไม่นิยมลดรูปนะคะ แต่ถ้าเป็นการพูดลดได้ลดไปเลยค่ะ คราวนี้เราเห็นแล้วนะคะ รูปฟอร์มของประโยคบอกเล่าคือ will have verb สาม รูปฟอร์มของปฏิเสธก็คือ will not have verb สาม นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าทำเป็นคำถามทำได้ไหมทำได้ค่ะ เหมือนปกติเลย ด้วยการที่เราเอา will ดึงขึ้นไปวางไว้หน้าประธานนะคะ แล้วค่อยเป็น have กับ verb สาม เพื่อเป็นการถามว่าณจุดนั้นของเวลาในอนาคตเนี่ยจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เสร็จหรือยังนะคะ เช่นยกตัวอย่างประโยคนี้นะคะ เราบอกว่า will Jane have retired by the end of this year? ถึงสิ้นปีนี้เจนจะเกษียณไปแล้วหรือยังนะคะ เราก็จะพูดถึงณจุดนั้นของเวลาว่าเขาเสร็จอ่าเขาทำสิ่งนั้นเสร็จไปแล้วหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดึง will ไว้ข้างหน้าเลยนะคะ Will Jane have retired by the end of the this year? เวลาถามคำถามแบบนี้เราก็ตอบได้ค่ะเป็น yes หรือเป็น no เวลาที่ตอบสั้นให้เอาตอบ verb ช่วยตัวแรกเสมอนะคะ Yes, she will. No, she won't นะคะ หรือเราถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Will she have arranged all the materials before we start? เขาได้จัดการเตรียมข้อมูลหรือว่าเตรียมเอกสารอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนที่เราเสร็จก่อนที่เราจะเริ่มไหมนะคะ ตัวนี้ก็สามารถถามได้นะคะ ว่าเขาจะทำเสร็จก่อนเราเริ่มไหมเนี่ยนะคะ หรือเราใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ เราใช้คำถามชนิดที่เป็น question word นะคะ เอาคำว่า what where when why how เนี่ยขึ้นหน้าก็ได้ เช่นเราจะถามว่าเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เสร็จก่อนที่เราจะไปถึงไหมนะคะ เราอาจจะถามแบบนี้ก็ได้ What will your father have cooked when we arrive นะคะอ่าพ่อจะทำอะไรเสร็จแล้วหรอตอนที่เราไปถึงจะทำอะไรให้เรากินนะคะ เพราะตอนเราคาดเดาว่าคุณพ่อน่าจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะตอนที่เราไปถึงนะแต่เราอยากรู้ว่าจะทำอะไรให้ทานเท่านั้นเองนะคะ ก็จะเป็น What will your father นะคะ have cooked when we arrive? ทีนี้ทำเป็นคำถามแบบเชิงบอกเล่าอย่างนี้อ่ะทำเป็นคำถามแบบ positive แบบนี้ได้ ถามแบบ negative ได้ไหม เขาจะทำไม่เสร็จหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ เลื่อนใช้เป็น won't ขึ้นหน้าแทนนะคะ คือเวลาที่เราทำคำถามแบบนี้เราจะเอา will นะคะตามด้วย not ขึ้นหน้าประธาน แต่เวลาเราทำคำถามเนี่ยเรานิยมพูด won't มากกว่านะคะ เราจะไม่พูด will not นะคะ เพราะมันจะแปลกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามแบบนี้ก็ถามด้วย won't เลยนะคะ won't แล้วตามด้วยประธาน แล้วตามด้วย have บวกด้วย verb ช่อง สาม เช่นยังไงนะคะ Won't they have cleaned up the room when we come back? เขายังทำห้องเขาจะทำห้องไม่เสร็จหรอตอนที่เรากลับมาถึง อันนี้คือถามลักษณะที่แบบว่าเรานัดหมายกันไว้แล้วว่าเราจะน่าจะมาถึงประมาณสี่โมงเย็น ตอนนั้นเขายังทำห้องไม่เสร็จอีกหรอนะคะ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ Won't they have cleaned up the room when we come back? หรือเราอาจจะถามว่าพรุ่งนี้จะทำรายงานเสร็จไหม Why won't she have finished the report by tomorrow? อันนี้จะถามว่าทำไมเธอถึงทำรายงานไม่เสร็จวันพรุ่งนี้ คือยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้เลยแต่บอกไว้แล้วว่าน่าจะไม่เสร็จอ่ะเพราะอะไรนะคะ Why won't she have finished the report by tomorrow? ทำไมถึงไม่ทำให้เสร็จอ่ะพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาตั้งคำถามก็สามารถตั้งได้ทั้งเป็นแบบ positive แล้วก็ negative นะคะ ถ้าตั้งเป็นแบบ positive ใช้ will ขึ้นต้น แต่ถ้าตั้งเป็นแบบ negative ก็ใช้ won't ขึ้นต้นได้เลยนะคะ ทีนี้เราเห็นรูปฟอร์มแล้วเราจำรูปฟอร์มได้เนาะ ถ้าเป็นอบอกเล่านะคะ will have verb สามนะคะ ถ้าเป็นปฏิเสธ will not have verb สาม ถ้าเป็นคำถาม will ประธาน have verb สาม ถ้าหากว่าเป็นคำถามเชิงปฏิเสธ won't ประธาน แล้วก็ have แล้วก็ verb สามนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้บ้างว่า future perfect ใช้เมื่อไหร่นะคะ อย่างแรกเลย future perfect เนี่ย ถ้าเราพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ถ้าเราพูดจุดเริ่มต้นว่าอ่ะจะเริ่มทำเมื่อไหร่ อันนี้เราจะใช้เป็น future simple นะคะ I will do my report tomorrow ก็แสดงว่าพรุ่งนี้จะเริ่มทำรายงาน แต่ถ้าเราระบุเวลาณเวลาหนึ่งของวันพรุ่งนี้ แล้วเรากำลังทำอยู่ อันนั้นจะเป็น future continuous นะคะเราอาจจะบอกว่า at six o'clock tomorrow I will be doing my report ตอนหกโมงเย็นวันพรุ่งนี้น่าจะกำลังนั่งเขียนรายงานอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็คือ future continuous แต่ของเราวันนี้คือ future perfect เราจะพูดถึงจุดที่ณเวลานั้นในอนาคตสิ่งที่เราทำนั้นได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เราอาจจะบอกว่า at by eight o'clock tomorrow I will have done my report ตอนสองทุ่มพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประโยคเราใช้ยังไงนี่เล่นถ้าใครที่เห็นวิดีโอนี้ก็จะเห็นในภาพนะคะ มีเส้นไทม์ไลน์นะคะ ก็จะมีคุณพ่อออกกำลังกายนะ วิ่งขี่จักรยานนะคะจ็อกกิ้งก่อนที่จะถึง eight o'clock ก็คือแปดโมงเช้านะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกได้ว่า My father will have finished his workout before you arrive นะคะ ตอนแปดโมงเนี่ยเธอจะมาถึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อฉันเนี่ยน่าจะออกกำลังกายเสร็จก่อนนะคะ ก่อนที่เธอจะมาถึงนะคะ อันนี้ก็คือบอกแผนที่จะทำเกิดขึ้นนะคะ หรือเราใช้ระบุเวลาก็ได้นะคะว่าถึงวันนั้นแล้วน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราอาจจะบอกว่า we will have been married for seventy years by eight June เราน่าจะแต่งงานกันมา เจ็ดสิบ ปีแล้วนะ ถ้านับถึงวันที่ แปด มิถุนาที่จะถึงนี้นะคะ หรือวันที่ แปด มิถุนาที่จะถึงนี้เราก็แต่งงานกันมาครบ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบที่เราใช้ก็คือใช้ระบุว่าณจุดเวลาที่เราพูดถึงในอนาคต เราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เสร็จแล้วนะคะ หรือว่าดำเนินมาจนถึงจุดนั้นแล้วนะคะอ่าคราวนี้เราจะดูอันต่อไปนิดนึงนะคะ ถัดไป ขอดูอันนี้เลยนะคะ การใช้แบบที่สองนะคะ Future Perfect Simple กับ Time Expression เวลาที่เราใช้ Future Perfect เนี่ย เราจะต้องมีตัวที่บอกเวลา เพราะว่าถ้าเราใช้ลอยๆเนี่ย มันมันค่อนข้างยาก เนื่องจากว่าเวลาที่เป็น Future Perfect เนี่ย เราจะระบุเลยว่าณเวลานั้นเนี่ย เราน่าจะได้ทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ ในอนาคตนะคะ เราจะทำอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เรามักจะใช้คู่กับ time expression หรือคำที่ใช้บอกจุดของเวลาในอนาคตอยู่บ่อยๆนะคะ ตัวที่ใช้บ่อยมากๆก็คือคำว่า by นะคะ by ตามด้วยคำบอกเวลาก็ได้ หรือใช้คำว่า by the time นะคะ แล้วก็ตามด้วยเวลาอะไรนะคะ by the time เนี่ยอาจจะตามด้วยประโยคนะคะ อาจจะตามด้วยประโยค เลยว่าในเวลาที่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมี by นะคะ มี by the time นะคะ มี in นะคะ หรือ in a day's time in two months time in five years time ตัวนี้ก็ได้นะคะ ในอีกหนึ่งวัน ในอีกสองเดือน ในอีกห้าปีนะคะ เพราะตัวนี้ก็จะมีความหมายว่าสิ้นสุดระยะนั้นแล้วจะเกิดอะไรอ่าเราจะทำอะไรเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใส่นะคะ เราก็จะบอกเวลาที่เราปฏิบัติหรือว่ากระทำสิ่งนั้นเสร็จเรียบร้อย I won't have written on the report by next week ตัวนี้ก็บอกเลยฉันเขียนถึงอาทิตย์หน้าก็ยังเขียนรายงานเสร็จไม่หมดหรอกนะคะ มีคำว่า by ตามด้วย next week อย่างที่ครูบอกว่า by ตามด้วยคำบอกเวลานะคะ จะใช้ตัวอื่นก็ได้นะคะ by tomorrow นะคะ by next month นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ถ้า by the time มักจะตามด้วยประโยคนะคะ คือมีประธาน verb เช่น ข้อนี้นะคะ by the time we arrive นะคะ the kids will have gone to bed กว่าเราจะไปถึงบ้านเด็กๆก็น่าจะเข้านอนกันไปหมดแล้วนะคะอ่าเพราะเขาพูดถึงว่าณจุดเวลาที่ถึงบ้านเนี่ยเด็กๆน่าจะนอนเข้านอนแล้วนะคะ กับอีกอันนึงนะคะเราใช้ in ก็ได้นะคะ ตามด้วยเวลานะคะ I will have finished in an hour and then we can watch a film น่าจะทำงานเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนี้แหละนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนางงานน่าจะเสร็จละ เดี๋ยวเราไปดูหนังกันได้นะคะ หรือเราใช้ in แล้วตามด้วยอย่างที่บอกนะคะคำบอกเวลาเป็นจำนวนเลย เช่น in three years time I will have graduated from university สามปีต่อจากนี้ฉันน่าจะเรียนจบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะบอกจุดในอนาคตนะคะที่เราเนี่ยจะสามารถทำเสร็จแล้ว โดยใช้คำที่ขึ้นต้นด้วย by นะคะด้วย in นะคะทีนี้มันก็มีคำอื่นอีกนะคะที่นอกเหนือจากสำนวนที่ใช้ by กับ in แล้วเนี่ยนะคะ อย่าง by เนี่ยอย่างที่บอกนะคะแล้วตามด้วยเวลานะคะ Jane will have reached Sydney by Wednesday ตามด้วยวันอย่างนี้เลยได้นะคะ วันพุธเนี่ยเจนก็น่าจะไปถึงซิดนีย์ละนะคะ หรือเราใช้นอกจาก by แล้วนะคะ เราใช้คำว่า before ก็ได้นะคะ บอกให้รู้ว่าก่อนอะไร She won't have finished her work before noon น่าจะทำงานไม่เสร็จก่อนเที่ยงแน่ๆนะคะ อันนี้ก็คือการคาดเดาในอนาคต ทีนี้ต้องระวังคำพวก before นะคะ when แล้วก็ by the time นิดนึงนะคะ เมื่อกี้ครูให้ดู by the time ไปแล้วว่าตามด้วยประโยคนะคะคำว่า before when แล้วก็ by the time สามตัวนี้ตามด้วยประโยคได้หมดนะคะ แต่เวลาที่ตามด้วยประโยค พวกนี้เนี่ยเราถือว่าเป็น time clause เพราะฉะนั้นประโยคที่ตามมาต้องเป็น present simple ถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ตามนะคะ แต่ก็จะเป็น present simple อยู่ดี เช่น by the time I arrive you will have finished your meeting กว่าฉันจะไปถึงคุณก็น่าจะประชุมเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่า by the time แล้วตามด้วย I arrive เลยทั้งๆที่ตอนนี้ฉันก็ยังไม่ถึง นี่พูดถึงสิ่งที่จะทำในอนาคตนะคะ แต่ก็ใช้ตัวนี้เลย หรือ Joe will have baked a cake before his kid arrives. โจน่าจะอบขนมเค้กเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่ลูกๆจะมาถึงบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้วิธีการใช้ Future Perfect นะคะ ในการบอกว่าณจุดนั้นของเวลาในอนาคต เราน่าจะทำอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็มักจะใช้คู่กับคำ ถ้าเห็นคำว่า by นะคะ เห็นคำว่า in นะคะ ในเวลาเท่าไหร่นะคะ หรือว่า before when by the time ตามด้วยประโยคนะคะ ก็จะบอกจุดนั้นของเวลาในอนาคตเลย หวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะใช้ Future Perfect ได้คล่องแคล่วขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ